สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาสำรวจแปลงดาวเรืองตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ ใช่ไหมคะ เราจะมีแมลง นี่ศัตรูของเรานะคะ ตอนกลางคืน นี่ตัวเล็กๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมาก แมงสาบก็มา ครบทุกอย่างเลยค่ะ นี่ไง เห็นไหม นี่ โอ้โห เยอะเยอะแยะมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นดาวเรืองตอนกลางคืนนะคะ นี่แปลงดาวเรืองตอนกลางคืนของเรา ก็จะประมาณนี้ พอดีว่าเราจะตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนาะ เราจะมาฉีดยาเพราะว่าเป็นช่วงที่แมลงอ่ะเขาลงมาพอดี เขาจะเริ่มมาตอนกลางคืนประมาณนี้แหละ เราก็จะมาฉีดยาไล่แมลงค่ะ แต่วันนี้ที่เราฉีดจะเป็นน้ำหมัก น้ำหมัก มองเห็นไหมคะ มันมืดมากแล้วเนาะ มันได้แค่นี้ เป็นน้ำหมัก อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ฝักคูณค่ะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ เราก็เลยต้องขยันมาก นี่ ประมาณนี้ แต่ว่าเราฉีดเสร็จแล้วเราใช้แค่ถังเดียวเอง เพราะว่าปลูกน้อยเนาะ เราก็ใช้แค่ถังเดียวมันก็เยอะแล้ว นี่ค่ะ นี่ศัตรูของเราก็คือตัวนี้เลย เห็นไหมคะ โดนเขาเต็มๆอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะคะ โดนเขาอยู่ แต่ถามว่าเขาไปไหนไหม ไม่ไป ไล่ได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ไล่ได้อยู่ แต่ว่าตัวน้ำหมักฝักคูณจะช่วยในการ ช่วยทำให้ระบบ เขาเรียกว่าอะไร ระบบขับถ่ายของเขา ของแมลงอะค่ะ ไม่ มันจะไปทำงานที่ระบบขับถ่ายของแมลง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินออกจากแปลงแล้วนะคะ มันมืดแล้วค่ะ เราจะมาให้ดูว่า มันเป็นช่วงฤดูกาลของ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลของแมลงจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่ ทุกคนเห็นไหม ต้นอะไรนะ ต้นแผ่บารมีค่ะ เราปลูกเอาไว้หนึ่งต้น เดี๋ยวทุกคนดู เห็นไหมคะ โอ้ยไม่ใช่ละ นี่ อยู่ทุกด้านเลยค่ะ นี่เยอะเยอะเยอะมาก เยอะแบบ น่ะทุกคน ไม่มีตรงไหนไม่มีเลยนะจริงๆ เห็นไหมอะ ลมโทรศัพท์แล้วมัน นี่กำลังกินเลยค่ะ กำลังกินอย่างอร็ดอร่อย อร่อยมาก อีแมงตัวนี้มันกินได้ไหมเนี่ย เอาไปคั่วกินได้ไหมเนี่ยดู กำลังอร่อยเลย กำลังอร่อยจ้า นี่ มันเยอะมากทุกคนดูดูดู ดูสิ เนี่ย ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าดาวเรืองเราออกดอกนะคะ คือตัวนี้เลยที่จะไปกัดกินดอกอะดอกดาวเรืองคือแบบ มันจะแหว่งแหว่งแหว่งไปเลยอะถ้าโดนไอตัวนี้กัดอะดูนะ เนี่ย เคยเห็นไหม เนี่ย โอเค เห็นไหมคะ เนาะ เราพยายามซูมให้เห็นนะคะ นี่ คือเราไม่อยากเขย่าต้นเลยค่ะ มันจะ มหาศาลมาก เดี๋ยวลองดูเนาะ เดี๋ยวลองเขย่าต้นให้ดูนะคะ เห็นไหม ที่สุดอะที่สุด ที่สุด <laughs> นี่มันเยอะจริงๆนะ เราไม่ได้ล้อเล่นอ้าย ตอม ทุยเข้าปาก นะคะ มันเยอะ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 แบบเยอะมากๆโอ้ยไม่น่าเลยเรา ไม่น่าเขย่าเลย เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ดาวเรืองที่โดนตัวนี้กินจะมีลักษณะเป็นแบบไหน หาก่อนนะคะ หาที่มันกำลังกินมีไหม มีไหมอ่ะ แปลกมากไม่มี ไม่เจอสักดอกเลย พอดีเราฉีด นี่ค่ะ กำลังเลย กำลังเลย กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลย เห็นไหมคะ ปากกำลัง งับงับ ดอกมันก็จะแหว่งไปเลยนะคะเนี่ย ดอกที่โดนแมงกินมันก็จะเป็น ดำๆแบบนี้ค่ะ เห็นรอยดำๆนี้ไหมคะ มันก็จะแหว่ง มันก็จะไม่สวย นี่ค่ะ ถ้าดอกไหนที่โดนกินตั้งแต่ เป็นดอกอ่อนก็จะเป็นแบบนี้ นี่ จะคือไซส์นี้คือ แบบนี้คือเสียหายเลยนะคะ ไม่สามารถเก็บไว้ได้เลยก็คือ ต้องเด็ดออกอย่างเดียวเลย เพราะว่า เก็บไว้ไปก็ขายไม่ได้ คือเราทำดาวเรืองเพื่อขายเนาะ จะให้ดูอีกว่ามีอีกไหม นี่เจอละหนึ่งดอก ที่ถ้าเป็นแมงตัวนี้กิน นี่ค่ะ เขาจะกินแค่ตรงกลางใบด้วยนะ เอ้ยตรงกลางดอก แบบนี้เลย อันนี้คือดอกที่โดนรับประทานไปแล้วเรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดอกที่เป็นปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไร นี่ มันก็อวบอิ่ม เต็มแบบนี้นะคะ แต่ถ้าโดนก็คือเงี้ย ขายไม่ได้นะคะแบบนี้ ต้องคัดทิ้งอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดว่ามาเป็นมหาศาลเหมือนเมื่อกี้อะ ทุกคนคิดดูนะว่ามันจะรุมขนาดไหน อันนี้คือ ดาวเรืองเราปลูกตรงนี้เป็นปลูกประดับเนาะ กับต้น มันอยู่ใกล้กันมาก แต่ทีเนี้ยตรงนี้เราช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยฉีด น้ำหมักที่บอกคือน้ำหมักฝักคูณที่เราใช้ตัวเนี้ย ก็เลยช่วยได้เยอะเยอะเยอะเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ